ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับในคุงในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัพเวลทางด้านของดีสายฟรีนะ ตอนนี้ก็ แอล สาม ใกล้ได้ขึ้น แอล สี่ แล้วแหละ ที่ผมลงคลิปมาล่าสุดก็คือผ่านมาประมาณ สาม วันนะ ถึงอัพเวลไป แอล สี่ ก็ถือว่าไวพอสมควรเลย <laughs> อี พี ตอนนี้ก็อยู่ที่ สองพันสามสิบเก้า ล้านนะ แต่ว่า เอ็กซ์ พี อัพต่อไปคือ สองพันห้าสิบสี่ ล้าน ก็คือประมาณนิดเดียวก็อัพแล้วแหละ ส่วนวิธีอัพเวลไวก็คือนี่กระป๋องกดทุกครั้งก่อนฟาร์ม เน้นนะ ทุกครั้งก่อนฟาร์ม คือต้องกด วันที่ผมอัดคลิปนี่คือเป็นวันเวลคูณสองนะ แต่ว่าคลิปลงน่าจะประมาณวันพุธนี่แหละ แต่ว่าวันที่ผมอัดคือวันอังคารนะ เป็นวันเวลคูณสอง ถามว่าไปเดี๋ยวไปฟังกันเลยละกัน <laughs> คำถามประจำฮิตเลยก็คือ พี่ครับขนนกหาจากไหน <laughs> กดตักตาหนึ่งก็พอกัน ขนนกเวลาเราฟาร์มเสร็จเราสามารถมากด แล้วก็มันจะมีโฆษณาให้ดูนะ ประมาณห้ารอบต่อวันนะ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าผมกดทุกวันเลย ถ้าสมมุติกดแล้วมันไม่ขึ้นหรือว่ามันดูไม่ได้ก็คือต้องออกเข้าเกมใหม่นะ อันนี้แนะนำลองทำดู เพราะว่าผมถามแล้วมันมันดูได้นะ เออ โอเค ใกล้เอาแล้วแหละประมาณตาหนึ่งนะ นี่ในกล่องขนนกมาได้เห็นไหม นี่แหละข้อดีของการมีพีร้อยนะ ได้สิบห้าขนนกได้ <laughs> ก็ถือว่าได้เอาไปต่อยอดไปฟาร์มต่อนะ ตอนนี้บีก็ต้องมาเริ่มเก็บใหม่เพราะว่า <laughs> ไปเปิดล่าเมกูมินไปเท่าไหร่นะหกร้อยบีมั้ง <laughs> เข็มปีไม่ได้เลยนะ รู้สึกเซ็งเลย เคคิดมัดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปิดได้สักเท่าไหร่ ก็พยายามหาทำแม็กตัว ห้าบี นะ ไอตัวเล็กๆอะตัวย่อยๆ ถือว่าได้ศักยภาพไปด้วย โอเค อัพ แอล สี่ เรียบร้อยนะครับ นี่ ขนนกก็ขยับจากเต็ม หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ แล้วก็ได้ขนนกไป หกสิบ รูบี้อีก สิบห้า บี นะ เออ แอล สี่ สายฟรีก็ <laughs> ก้มหน้าก้มตาฟาร์มต่อไปนะ เออ นี่ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือนี่นะ เข้ามาที่ห้องทดลองนะ สำหรับการหาขนนกง่ายๆ แล้วก็มาที่คำว่าห้องทดลองลับ นี่ตามมาคำว่าเพชรนะ นี่มันจะ refresh ได้วันละหนึ่งครั้ง แล้วก็ refresh ไป อ่ะ นี่ เห็นไหม มันเจอกระดานแบบนี้นี่คือสวยมากๆเลย เหมาได้ก็ดีนะ เพราะว่ามันไปฟาร์มเวลอะยังไงมันก็คุ้ม และแถมได้ไอตัวเนี้ยไปเป็นพีร้อยเลยนะ ถ้าเกิดในด่านมันมี drop อะแต่ปัจจุบันเหมือนจะไม่มีแล้วแหละ เราก็แค่ได้มาเก็บในห้องทดลองเอานะ <laughs> มันก็อาจจะเก็บช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ขนนกก็คือเหมาไปเลย แนะนำนะ ส่วนตู้เพิ่มโอกาสวันที่อัดคลิปก็คือจะไปแล้วนะ ไปประมาณ สิบโมงเช้าสำหรับตู้นี้ ตู้เกียร์แล้ว ส่วนคริสต์มาสก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนั่นแหละ ส่วนใครยังไม่ได้วิ่ง stage วิ่งอย่าลืมวิ่งด้วยนะ มันเหลืออีกแค่กิจกรรมแค่สองวันเอง อ้าว อันนี้ผมยังไม่ได้เข้าแล้วเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้มาเข้าในคอมนะ แต่ว่าวิ่งในโทรศัพท์ไปแล้วแหละ นี่ คะแนนของสายฟรีผมก็วิ่งได้แค่ห้าแสนเองนะ เพราะว่าขนนกส่วนใหญ่เอาไปฟาร์มเวลหมด นี่ พอเราฟาร์มเวลเราก็ได้ไอตั๋ว stage event มานะ แล้วก็มาวิ่งต่อ มาต่อยอดเอา <laughs> อันดับก็อยู่ตั้งสองหมื่นคะแนนแค่ห้าแสนเองนะ ส่วนอันดับกิลก็อยู่หนึ่งร้อยสิบสองเลย มีแต่กิลตึงๆ ส่วนทีมที่ใช้วิ่งก็ ไม่มีตัวอะไรละ แต่เอ้รอบนี้เป็นธาตุน้ำใช่ไหม เราก็ใช้ธาตุไม้นะ เราก็เน้นไปทางธาตุไม้ก่อน นี่ ตัวธาตุไม้หลักๆผมวางไปหมดแล้วนะ คนนี้เศรษฐีไม่ลงเพราะว่ายังไม่ได้ปั้น นี่ ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรละ ไอโบบินสายใบก็ไม่น่าจะได้ช่วยอะไรอะ <laughs> ตัวบินนี่ก็ไม่น่าช่วยอะไรนะ เพราะว่ามันตีป้อม เออ มันก็ตีป้อมเข้าอยู่นะ แต่ว่าไม่น่าจะคุ้มอะ มันไม่มีตัวอะไรใส่ละ เราก็พยายามเน้นไปทางธาตุไม้ไหวพริบนะ พอไหวพริบเต็มก็คือใส่ธาตุน้ำต่อ แล้วก็ใส่สายพลังไปด้วย แล้วก็ใส่ตัวปรับประจำเดือนไปนะ บานิน เดี๋ยวทำพีร้อย เดี๋ยวแม็กตอนไหนผมมาทำคลิปรีวิวนะ สำหรับตัวแจกฟรีเดือนนี้ เดี๋ยวไปดูทางด้าน พี วี พี ก่อน ตอนนี้ก็อยู่ทางด้านของทองสามนะ เหมือนไอ้กิจกรรมธาตุมาอีกแล้วนะ เอ๊ะ เอ้า กดออกไม่เฉยเลย เหมือนจะเป็นของธาตุไม้แหละ มันคืออันไหนนะ เอ้า กดตรงนี้ไปโดนตรงนี้เฉยเลย ขออภัยด้วยนะ เออ มันกดตรงไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนี้ปะ ไม่ใช่ เอ๊ะ มันกดดูไม่ได้อะ นี่ปะ เอาเป็นว่า <laughs> มันเป็น อ่า บัฟของธาตุไม้นะ ก็คือธาตุไม้จะเก่งขึ้น แล้วทางด้านของผมมีคือมีตัวม็อบนะ นี่ฝั่งนู้นก็มีม็อบ มีเมกุมินเนี่ย เดี๋ยวขอไปตีเมกุมินหน่อย ข้อหาเราสุ่มไม่ได้นะ <laughs> นี่ ทีมผมก็คือมีทางด้านของม็อบนะ ธาตุไม้ตัวเดียวเลย <laughs> ม็อบก็น่าจะเก่งอยู่ตัวเดียวแหละ เพราะว่ามันบัฟแค่แค่ธาตุไม้นะ เออ อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย กดปล่อยตัวก่อน <laughs> ป้อมเราไม่อัพนะ เพราะว่ามันโดนเปี้ยงเดียวคือมันไปอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอแช่ก่อน โดนตัวกระโดดข้ามมา มันจะหลอยป้อมเราเอานะ <laughs> ข้อเสียของการป้อมไม่อัพนี่เนี่ย ไหวไหมเนี่ย โอเค เพื่อนส่งมายากลมาช่วยนะ อุ้ย เอ้ยเอ้ยทรงไม่ดีทรงไม่ดี <laughs> ทรงไม่ดีนะอุ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆกดไม่ทัน <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาลูกไฟไป นี่คือถ้าเราโดนพัดนี่คือป้อมเราแตกเลยนะ โอ้โห ไม่ทันต้องไม่ไม่ทันไม่ไม่ต้องทันพัดแล้วแหละ เรียบร้อยนะ แตก <laughs> โอ้โห เกียร์เขาน่าจะตึงอะเดี๋ยวขอแอบส่องเลยนะ รู้สึกตีแล้วเราโดนดันอย่างเดียวเลยเดี๋ยวขอแอบส่องหน่อยเมื่อกี้แอบไปแพ้มาเหมือนกัน อืมเกียร์เขาก็ไม่เท่าไหร่นะหน้านี้ เราแพ้ตัวอะไรวะ ไมกี้เหรอ <laughs> แล้วก็ไอตัวนี้นะไอตัวแสบเลยดาวินชีนี่คือ ตัวสุดเกรียนเลย ทำให้เครื่องแหลกนะ แถมเกรียนนะ ขอกดอีกสักสองตาแล้วกันนะขอหาทีมไม่ตึงอ่ะไม่เอาตัวบินนะ นี่เอตัวบินเอเลนไม่เอา เอเลน ไม่อยากเล่นกับเอเลนนะมันกระโดดใส่ป้อมทีเดียวคือป้อมพัง อันนี้ก็ไม่เอานะ ถึงแม้ร้อยสี่สิบก็แอบหวั่นอยู่เหมือนกันนะ ป้อมมันไม่อัพอะ ทีมนี้หรอ อ่ะทีมนี้ก็ได้โอ้แต่ธาตุไม้เขา สี่ตัวนะเนี่ย ไหวไม่ไหวก็ไม่รู้เหมือนกันมาดูกันเลยแล้วกัน สายฟรีไม่ต้องสู้ได้บ้างดิ ขอกดปล่อยตัวก่อน ไม่กดปล่อยตัวนี่คือเรียบร้อยนะโดนดันคือเสียเปรียบ เฮ้ย สายฟรีสายฟรีใจเย็นๆ ทำไมสายฟรีมันโดนดันอย่างเดียวเลยวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นๆลูกไฟไป โอ้ย เดี๋ยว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  ทำไมรู้สึกทำไมมันจะแพ้หมดทุกคนเลยเหรอเนี่ย โอ้ย รู้สึกไม่ชอบไอ้กิจกรรมที่มันบัฟธาตุไม้เลยนะ มันรู้สึกแบบบอทมันโหดแปลกๆยังไงไม่รู้อะ ดูดิตีมาสามตาคือแพ้หมดเลยอะ เกียร์เขาก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะ เนี่ยเป็นเกียร์บ้านๆเลย มันบัฟแบบบัฟน่าเกลียดเกินไปไหมเนี่ย เพราะว่าสู้ใครไม่ได้เลย <laughs> เกียร์เรามันเป็นเกียร์ฟรีนะ มีโดนแน่นอนแค่ประมาณสองชิ้นเอง เจอ บัฟประจำธาตุก็คือเรียบร้อยเลย สู้ใครไม่ได้เลยนะ วันนี้เอเลนไม่เอาไม่เล่นด้วย อันนี้โอ้โหหม้อบินโอ้โหไม่เอานะ โคตรเกลียดเลยตัวบินเนี่ย ไม่เล่นด้วย แต่ว่าถ้าเจอไอโบบินเนี่ยเรายังพอเล่นด้วยนะ อันนี้กบน้ำบินเนาะ อืมอ่ะ กบน้ำบินกับกบน้ำบินมีตัวใหม่ของประจำเดือนนี้ด้วยนะ เป็นทางด้านของตัวอาควอนะ ไม่รู้เหมือนกันจะสู้ได้เปล่า ค่อยๆกดไปตัวนะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ใจเย็นพี่ เดี๋ยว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 กดไม่ทัน กดไม่ทัน ใจเย็นใจเย็นเย็น กดตัวไม่ เอ้ย กดเมาส์ไม่ทันนะ โอ้ย ขอพัดก่อน ขอพัดก่อน โอเค จบบ้านข้างล่างมาได้นะ เมื่อกี้ตัวบินมันบินมาเรากดไม่ทันนะ เพราะว่าผมเล่นในคอม อัดในคอมอะ มันอาจจะกดไม่ค่อยทัน ขอแอบส่องเกียร์หน่อย เฮ้ย เกียร์เขาก็ตึงอยู่นะเนี่ย คือเกียร์เขาดีกว่าเราอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวพาไปดูเกียร์ผม <laughs> เกียร์ผมนี่คือ อ่า อะไรนะ มาที่คำว่าทีมหนึ่งอะ เกียร์ผมก็เป็นเกียร์บ้านๆเลย มีโดนแน่นอนแค่อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้หนึ่งอันนะ แค่สองอัน เดี๋ยวเราเกียร์คริสต์มาสมา ก็น่าจะสวยกว่านี้เยอะเลย ก็คือต้องการช่องหน้ากับช่องหลังนะ ช่องกลางก็ใส่ไปทางด้านของรองเท้ารถแร่เอาเนี่ย เพียบไปหมดเลยนะรองเท้ารถแร่ ไอดีกับปีแล้วแหละ ก็ถือว่าได้รองเท้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวย้ำอีกทีนึงแล้วกันสำหรับการฟาร์มนะ ดาวเคราะห์เหมาหมด ไอประจำท่าก็คือ สี่ห้าหก เหมืองแรกก็ห้ากับหกก็ได้นะ หรือใครจะไม่ฟาร์มก็แล้วแต่ ส่วนลูกบาศก์เวทมนต์ก็คือเหมาหมดเลย กะโหลกหินก็เหมานะ สำหรับสายฟรีนะ เออ ผมก็ฟาร์มแบบนี้ประจำทุกวันอะ ฟาร์มจนเวลมันอัพนะ อีกทีก็คือ สองพันหกสิบสี่ ล้าน ก็คาดว่าน่าจะประมาณเกือบสองอาทิตย์ได้อยู่แหละ อืม ส่วนอัปเกรดก็ยังไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเลยนะ อืม ตอนนี้ที่เล็งๆอยู่ก็คือ เนี่ย พลังโจมตีของ Ranger พูดแล้วก็ขออัพหน่อยละกันนะ มีอยู่สองร้อยล้านเนาะ อ่ะ อัพถึงเวลเก้าสิบก่อนนะ อัพมาเจ็ดเวลโอเค ตังค์เหลือสิบหกล้านนะ เหลือเก้าเวลเดี๋ยวค่อยมาอัพต่อ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลงประมาณวันพุธนะ เพราะว่าวันอังคารก็คือมีลง โอ พี เอ็ม นะ <laughs> ขวัญใจ โอ พี เอ็ม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยากทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ บ๊ายบายครับผม